สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda Scoopy นะฮะตัว ล้อแม็กรอง Top นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ สีแดงใหม่สวยมากนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ นี่ฮะสีของเขาก็จะเป็นสีแดงทั้งคันนะครับ วันนี้ลงให้ในราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มี All New นะฮะ Scoopy นะฮะตัวรอง Top นะฮะหรือว่าตัว Prestige นะฮะ สีแดงนะครับเข้ามานะครับ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะฮะคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับว่าถ้ารถ Scoopy นะฮะตัวรอง Top มาให้รีวิว แล้วก็อัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับ Scoopy ตัวล้อแม็กนะก็จะเป็นตัวรอง Top นะครับ สำหรับตัวล้อแม็กมีทั้งหมดอยู่ สอง รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่น สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ แล้วก็รุ่นสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้โลโก้นี้จะเป็นสีทองนะครับ สีแดงนี่สวยนะครับ เป็นแดง ออกแดง เข้มๆนะฮะแล้วก็เป็นสีแดงเงาทั้งคันเลยนะครับ นี่ฮะ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมนะสำหรับ Scoopy ตัวนี้นะฮะผมว่าสีแดงตัวนี้สวยนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบจะถูกจะแพงนะฮะก็ขอให้แดงไว้ก่อน สีแดงนี้ถูกใจแน่นอนนะครับนี่ฮะตัวรอง Top ก็จะเป็นสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะนี่ฮะ แล้วก็มีระบบ Idling Stop เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับส่วนระบบไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบ ข้างบนนี่เป็นอนาล็อกนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลนะฮะ แผงเรือนไมค์ก็สวยนะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สีแดงนี่เป็นสีแดงเงาทั้งคันนะฮะ สติกเกอร์ตัวใหม่นะฮะ ในส่วนของราคานะครับสำหรับเดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ห้าหมื่น สี่พันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ สำหรับตัวล้อแม็กนะฮะ นี่ฮะข้างหน้านะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์นะฮะสีแดงก็จะเป็นสีแดงเงาทั้งคันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะฮะตัวนี้ไฟหน้านี่ แอล อี ดี นะครับผมนะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ เนื้อสีนะฮะนี่ฮะ สีแดงเงาทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กนี่จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบสอง นิ้วหน้าหลังเลยนะครับ แต่ว่ายางนี้จะใหญ่นะครับเนี่ยยางใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ยางนอกนี่ใช้ของ Dunlop นะฮะนี่ ตัวนี้ยางนอกใช้ของ Dunlop นะครับผมนะ แล้วก็เป็นระบบ combine brake นะครับก็คือ กำข้างหลังนะครับเบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับแต่ว่าล้อแม็กลายล้อแม็กเขาทำมาสวยนะครับนี่ ล้อแม็กเขาทำมาสวยนะครับเป็นล้อแม็กสีดำนะตัวนี้ยางหน้านี่หนึ่งร้อยนะครับทับเก้าสิบขอบสิบสองนิ้วนะฮะ ยางนอกก็ใช้ของ Dunlop อย่างดีเลยนะครับ สวยนะครับผมว่าสีแดงนี่สวยนะครับเนี่ยข้างหน้าสวยมากนะครับ ส่วนมากก็น้องๆนะสุภาพสตรีนี่ชอบเยอะมากนะครับสำหรับน้องๆผู้หญิงนะฮะ นี่ฮะก็คือ combine brake นะเวลากำข้างหลังนะฮะ สมมุติว่าเราขับไปนี่กำเบรกหลังนี่เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับนี่ฮะ ก็จะทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะฮะ ก็ช่วยให้ปลอดภัยได้เยอะนะครับ ในส่วนของ U-Box นะ U-Box ก็ใหญ่นะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังน้ำมันนะถังนี่รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็หมายเลขตัวถังนะครับนี่อยู่ตรงนี้ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดเจ็ด นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมจดทะเบียนนะครับผมนะแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่น สี่พันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะสำหรับ Honda Scoopy ตัว ล้อแม็กนะที่ว่าสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับตัวรองท็อปนะ สีแดงทั้งคันเลยนะครับ สีแดงนี่สวยนะครับเนี่ยแดงทั้งคันเลย แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ ถอดน็อตสองตัวนะฮะแบตเตอรี่นี่ก็รับประกันเหมือนกันนะครับ Honda รับประกันแบตเตอรี่ให้ หก เดือนนะครับหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะฮะส่วนเครื่องยนต์ก็รับประกันให้ สาม ปีนะฮะ สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ เนี่ยโลโก้สีทองนะฮะแล้วก็สติ๊กเกอร์ตัวใหม่ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วย อากาศนะครับนี่จะไม่มีหม้อน้ำนะครับผมนะ สกูปปี้จะไม่มีหม้อน้ำนะถ้าเป็นคลิกนี่มีหม้อน้ำนะครับ ข้างหลังก็เป็นขอบสิบสองนิ้วเหมือนกันนะยางก็เป็นยางแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะครับ ยางนอกก็ใช้ของดันลอปนะครับ แล้วก็ขนาดยางหลังนี่หนึ่งร้อยสิบนะฮะทับเก้าสิบนะขอบสิบสองนิ้วเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ เนี่ยคันนี้ก็ผลิตวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนี่ฮะ วันเดือนปีผลิตนะผลิตวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับผมนะนี่ฮะ เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับแล้วก็ เป็นระบบสายพานนะฮะ ถ้าตัวล้อแม็กนี่ถ้าเป็นตัวสตาร์ทด้วยรีโมทเนี่ยจะไม่มีสตาร์ทขานะครับแต่ว่าถ้าตัวสตาร์ทด้วยกุญแจนี่จะมีสตาร์ทขาให้นะครับก็คือข้อดีนะครับเวลาแบตเตอรี่อ่อนนะฮะ สตาร์ทมือไม่ได้ก็สามารถสตาร์ทขาได้นะครับแต่ถ้าตัวรีโมทนี่แบตเตอรี่อ่อนนี่ก็คือ ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวนะครับ นี่ฮะสวยนะครับแผงเรือนไมล์ก็สวยนะครับเนื้อสีก็สวยนะครับเป็นสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็จะมีที่ ใส่ของตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีที่ สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะซื้อสายชาร์จมาใช้ได้เลยนะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่า แต่ละเขตแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Scoopy นะฮะตัวรอง Top นะที่สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดอยู่สามรุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดนะครับแล้วก็รุ่น ล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็จะมีอยู่สองรุ่นให้เลือกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทด้วยรีโมทแล้วก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ สองพัน นะครับแต่ว่าที่ขายดีก็จะเป็น ตัวสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับเพราะว่าจะเป็นโทนสีเดียวเลยนะครับผมนะฮะ จะไม่มีหลายสีเหมือนตัว สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งนะคอมเมนต์เข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับหรือว่า เพื่อนๆพี่ๆนะฮะเคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ